เอิมที่นี่มันที่ไหนอ่ะ เฮ้อ <coughs> มึนหัวจังเลย <coughs> ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เอ๊ะฉันได้ยินเสียงอะไรคนบางอย่างกินไก่ดิบแม่ง เฮ้ยใครอ่ะ ค่อยๆไปดีกว่า เราจะไปหาเขา เขายังไม่เห็นเรา
เอ๊ะ นั่นคือใคร
เฮ้ย เฮ้ยมึงใครอ่ะมึงเป็นใคร
ผมชื่อว่าโมดอะเอาไข่ไปกินให้แก
ผมชื่อเชษครับคุณชื่ออะไรครับ
โมดครับ
ที่นี่มันที่ไหนครับ
มันคือโลกแห่ง Minecraft ครับ
ฮะ เฮ้ยในที่สุดเราก็ได้มาอยู่ในโลกไหมครับแต่
มันคือโลกแห่ง Minecraft ใช่
ทำไมผมรู้สึกเหมือนแปลกๆอะครับ
เสียงอะไรไม่รู้โอ้ยโทษครับโทษเมาส์ไปโดน
คุณครับ
ครับ
โลกไหมครับเอ้าแล้วถ้า ถ้าผมเล่นในคอมอะ มันก็จะตายและเกิดใหม่ใช่ไหมครับแล้วเราจะเราอยู่ในที่นี่แล้วมันจะตายและเกิดใหม่ไหมครับ
เรื่องนี้ผมก็พิจารณาไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นและผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะคุณมาอยู่ได้ไงอ่ะ
ผมมองเข้ามาในประตูมิติหนึ่งครับ
ฮะ ผมจำได้ว่าเมื่อคืนผมนอนอยู่ดีๆแล้วผมก็เจอ มันก็มีแสงประหลาดๆออกมาจากคอม แล้วคุณทำอะไรเนี่ย
ตัดไม้ไง รออะไรล่ะครับเราไปอยู่อย่างนี้เราจะมัวทำรีรออะไรล่ะครับ โอ้โอเค เอาไปไหมเอาไม้ไป
เอ้าครับ
ครับ กระเด็นครับกระเด็น
คุณครับ โยนของให้นะครับ
ครับ โอเคฮะ สร้างบ้านแถวๆไหนดีเรารู้จักเกม Minecraft มาแล้วใช่ไหม
ผมรู้นะฮะแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยเปิดเปิด Inventory ยังไงครับ
อีเวนต์ดี้
แล้วต้องนึกใช่ไหมครับแล้วมันจะเปิดออกมาเองใช่ไหมฮะ
ครับ
เออ
แอนนะ
เฮ้ย เฮ้ยกูเปิดได้แล้ว
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว ว่าแต่ ของมันครับยังไงล่ะครับ ความทรงจำมันไม่ค่อยมีอะฮะ
คุณจะท้าอะไรล่ะครับ
ความทรงจำผมมันค่อยๆหมดไปแล้วฮะ โอ้ยเวียนหัว เออ เออ
คุณ โอ้ยเดี๋ยวผมฟื้นความจำให้
เออ เออ อ่า
ดีขึ้นยังครับ
อ่า อ่า เฮ้ย เฮ้ยฮะ เมื่อกี้กูสลบกูอยู่ไหนเนี่ย แล้วทำไมภาพแปลกๆเฮ้อ อ๋อ เออ เจ้าจะหลังมา เฮ้ย ใครพูดวะ ใครพูด เจ้าต้อง เอาชีวิตรอดในโลกแห่งนี้ <coughs> ใครพูดวะ มึงคุณเป็นใคร ใครพูดพูด
ใครพูด
เฮ้ย คุณคุณอยู่ไหน
แล้วคุณล่ะอยู่ไหน
ผมเจอคุณแล้ว ทำไมภาพผมมันเปลี่ยนเปลี่ยน มันแปลกๆล่ะครับ
คุณเป็นใคร
เออคุณโมดครับจำผมไม่ได้เหรอ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับคุณเชษใช่ไหมครับ
เราต้อง ดินแดนนี้ผมว่ามันต้องมีคนที่มียังมีชีวิตรอดอยู่นะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วจะมันจะมีใครอีกล่ะที่ยังมีชีวิตรอดอยู่แถวเนี้ย เออ เออ ทำไมเราถึงไม่รู้สึกเจ็บเลยล่ะ
เพราะว่านี่คือเดนแดนไหมครับนะสิ
เราก็
เอิมคือว่า เราต้องรู้จักวิธีครับ คุณรู้จักวิธีครับไหม
ครับยังไงล่ะฮะ ผมจำได้แค่อย่างเดียวคือการแปรรูปไม้ครับ แล้วการทำอย่างนี้ฮะ
เอ๊ะ คุณทำอะไร พาไข่
อย่างนี้ใช่ไหม
โอเคครับโอเคครับเก่งมากครับ
ตายแล้วครับแล้วทำยังไงต่อล่ะฮะ
คุณต้องมีโต๊ะครับ
ทำยังไงล่ะครับ
เอาไม้แปรรูป
เฮ้ยคุณนั่นมาตัวอะไรล่ะครับ
มาวางกันสี่อัน ไหนครับ
สีขาวอะครับ
นั่นมันคือศพที่ตายไปแล้วนะครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
เอ่อ คุณ
นี่ครับนี่คือโต๊ะครับครับ
อ๋อแล้วทำยังไงล่ะครับถึงจะได้โต๊ะครับมา
เอาไม้แปรรูปมาเรียงกันสี่ช่องครับ
โอเคฮะ
ได้ยังครับ
ได้แล้วครับผม เฮ้ย ทำไมผมรู้ รู้สึกความทรงจำมันเริ่มกลับมาแล้วครับ โอเคฮะ
การ โต๊ะครับก็คือสิ่งที่เราครับทำให้ครับของได้เยอะที่ขึ้น
เออ
อย่างเช่น
แล้วพวกจะคราฟของผมต้องทำยังไงล่ะครับ เฮ้ยผมเห็นถ่านครับคุณ
เอิ่ม เดี๋ยวเพิ่งไปขุดครับ เราต้องมีของดีกว่านี้
มันต้องทำอย่างนี้หรือเปล่านะ
งั้นเราจะโดน ตัวอะไร
ฉันจำอะไรไม่ค่อยได้เลย
อันนี้คือการนี่ดูครับดูครับ
ฉันจำอะไรไม่ค่อยได้ ฉันทำฟาร์มนี่ไง สิ่งที่ฉันตามหา มันคือเจ้านี่นี่เอง เออ
มันคืออะไร
คุณครับ
ครับ
ผมได้แล้วฮะ ผมทำโม่ๆผมก็ทำได้ฮะ
เก่ง เก่งมากครับ
ผมจะลองไปขุดทุกอย่างดูนะ
ผมก็ทำเป็นครับ เออไหนมาดูสิครับ
ทำไมอาหารเราเริ่ม
โอ้ยผมจะไม่ไหวแล้ว
คุณครับมีอาหารไหมครับผมหิวมากครับ
อาหารผม โอ้ย ผมไม่ไหวแล้วครับ
คุณ
หลอดหลอด หลอดของผม หลอดผมเหลือสามหลอด
ผมก็ไม่ต่างจากคุณหรอกครับ
โอ้ยจะตายแล้ว
โอ้ อ้อ อ้า โอ้ โอ้ยผมอยู่ที่ไหน คุณ มด มีอาหารไหม
มันอยู่ในกล่องนะครับ กล่องนู่นนะครับ
มด ระวังสเกลิตัน เออ เปิดกล่อง
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เออ
ก่อนอื่นผมต้องมีครับ
ขนม ปัง
โต๊ะครับผมอยู่นั่น
ฮ่า
กินแล้วพอแล้วก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปหาอาหารเพิ่มมาให้
ฮ่า ฮ่า โอเคครับ
เกลิตัน
ถึงร่างกายจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ผมพอได้ครับ
แกอยู่ไหน
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ การทำโต๊ะครับ
เกลิตันแกอยู่ไหน
ผม จะทำดาบให้นะครับ ผมพอให้ได้ทำแค่อุปกรณ์เท่านั้นนะคะ ผมจะทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วฮะ นั่นมัน
เกลิตันแกอยู่ไหน
คุณเดี๋ยวผมไปช่วย รู้สึกเหมือนสเกเลตันมันน่าจะไม่สนใจผมนะครับ
มันอยู่ไหนนะครับผมหาไม่เจอนะครับ
ย่า อ้าอ้าผมจะตายแล้วครับ
มาต้องกลัวครับเราไป เออ
มึงฆ่าเพื่อนกู
เออ
ฮ่า ฮ่า รู้สึกเหมือนผมจำอะไรได้อย่างหนึ่งนะครับ
โอ้ คุณครับ
อ้า
คุณ
<laughs> ข้า บุตรแห่งฟิเตอร์ เซนทรี คือนามของข้า ท่านพ่อ วิเทอร์ หรืออะไรก็ตาม ผมจะคืนชีพให้ท่านเอง <laughs> เอิมที่นี่มาที่ไหนอะ เมื่อกี้ เออ เนื้อกินแป๊บ
ไหน
เอ้าคุณมด ผมอยู่ข้างหลัง
เอาคุณหายไปไหนมาน่ะ
เปล่าครับเมื่อกี้รู้สึกเหมือน เมื่อกี้ผมเป็นอะไรไปเหรอครับ
คุณหมดสติไปครับ
อ๋อเหรอ เออจำอะไรไม่
แล้วคุณคุณก็ร้องอะไรแปลกๆไม่รู้
จำอะไรไม่ได้เลย ใช่เหรอ ขอโทษด้วยแล้วกัน
ใช่ครับ
ไปละฉันขอฆ่าไก่แม่งเลยหมันไส้ เอ่ม เออ เอ่ม คุณครับผมอยากจะรู้ ว่าคุณพาผมไปที่นั่นได้ยังไง
ที่นั่นที่ไหนครับ
ที่บ้านนี่นะครับ คุณพาผมมาได้ยังไงอะฮะ คุณแบกผมมาใช่ไหมครับ
เปล่าครับ
ผมมายังไงล่ะครับ
คุณก็อยู่ในนี้แล้วครับ
ไม่ครับตอนที่ผมหมดสติไปครั้งแรกอะฮะ เดี๋ยว ผมขอขึ้นไปคุย
ผมไม่หาของและทำเตียงให้คุณ คุณนอนสลบอยู่ตรงน้ำผมก็ต้องรีบ รีบมาช่วยคุณให้ ไม่จมน้ำตาย
อ๋อครับขอบคุณนะครับ
เอาคุณครับเอาอาหารไปครับผมผมไปหามาให้แล้ว
ครับ ขอบคุณมากนะฮะ
คุณเรียนรู้ได้เร็วมากเลย
ผมก็ ความทรงจำผมรู้สึกเหมือน มันจะกลับมาแล้วล่ะฮะ
โอเคครับ
แต่มันกลับมาไม่หมดนะครับ ไอ้รู้สึกเหมือนผมน่าจะเป็นหวัดด้วย เดี๋ยวผมมานะครับ อืมกดแถวนี้แล้วกันนะ เพื่อทำขวานอ่ะ
ผมต้องสร้างอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ หิน
ครับ
ไหมครับคุณต้องมี คุณต้องตามหาแร่ชนิดต่างๆ เพื่อไปสู้กับ monster
ผม <coughs> จำได้ว่า มันมีบอสอยู่ตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่า Ender Dragon ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันอยู่อีกอีกดินแดนหนึ่งครับ ดินแดนนั้นก็คือ The End The End
ดี เอ็น เหรอครับ
ครับ
ผมก็ ไม่ค่อยจะทำอะไรได้หรอกฮะ เพราะว่า ผมเพิ่งจะเล่น Minecraft ได้แค่สองวัน
คุณนั่งอยู่เฉยๆก่อนนะครับ
และ
เดี๋ยวคุณจะเป็นอะไรไปอีก
ครับ มันใกล้ค่ำแล้วฮะ คุณรีบหาวัตถุดิบมาทำเตียงอีกอันนึงเถอะ
ครับ
<coughs> อ่าอ่าคุณเอาไม้มาเผา
เพื่อจะทำท็อตครับ
ครับ
ผมคืนนี้ผมจะไม่นอนนะครับ ผมจะมาหาอะไรหนึ่งครับ
ครับผม โอ้
โอ้
ทำไมรู้สึกเพลียๆวะ
คนนอนเลยครับ ปิดประตูก่อนนะ
ผมไม่เป็นไรอะ วันนี้
โอเค
คุณทำประตูเลยครับ วันนี้ผมจะไม่นอนเหมือนกันฮะ ผมจะเออมันแปลกๆฮะทำไมทำ
คุณเช่คนอยู่ไหนอ่ะ
ผมขุดโคอยู่ข้างข้างข้างบ้านนะ
โอเคครับ
อ๋ออ๋อมันทำไมแปลกๆกันล่ะ มันรู้สึกอ้าเออผม <coughs> กลับมาอยู่แล้วอ้าวคุณ
คุณเชษคุณเป็นไรอ่ะ
เปล่าครับ เมื่อกี้ผมมึนหัวเล็กน้อย นี่เช้าแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วคุณไปหา setting มาจากไหนเนี่ย
setting เหรอครับ
ไอ้ต้นกล้านะครับ
ผมไม่หาเอาจาก
คุณครับต้นไม้โตต่อหน้าต่อตาเลยฮะ
ใบต้นไม้ครับ ผมปลูกไว้เองครับ
อ๋อครับ
ต้นไม้พวกนี้มันโตเร็วมากเลยนะครับรู้ไหม
ผมรู้นะฮะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำครับ
ครับ
อันนี้ผมรู้วิธีการครับทุกอย่างใน Minecraft นะฮะ รู้สึกหลังจากการนอนครั้งนั้น ผมก็รู้สึกได้ว่ามัน
คุณมองอะไรเหรอครับ
แปลกๆเอาฮะไม่มีอะไรฮะ เอาขวานไหมฮะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
คงไปตัดไม้ทำลายป่าเลยฮะ
เอิ่ม แป๊บนึงนะครับนี่ผมกำลังปลูกต้นไม้อยู่นะ
ผมจะไปหาวัตถุดิบเพิ่มนะครับ
ครับ ผมไปด้วยก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรฮะคุณ คุณอยู่แถวนี้แหละ
คุณอยู่ไหนอ่ะ
อยากรู้ไหมล่ะครับ
เอิ่มก็อยากรู้นะครับ
ผมก็ กำลังเดินทาง ไปหาอาหารครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ผมไปด้วย
ผมเจอไก่ฮะผมเจอกองทัพแจ้ครับ
เอามานี่ครับเอามานี่ครับผมจะเลี้ยงไว้
ไม่ทันละผมจะสอยกันให้หมดครับ
กองทัพเจี๊ยบครับเอ้ย
กองทัพแจ้ฮะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะพยายามฆ่ามัน ให้มันดอกไข่เยอะๆนะครับผมแล้วค่อยฆ่าให้หมด
เดี๋ยวครับอยู่ไหนครับอ๋อตรงนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ทันแล้วครับหมดตัวอ๋อยังยังเหลืออยู่
รู้แล้วครับว่าเป็นไง ไปหาอาหารเพิ่ม เราต้องไปหาอาหารเพิ่ม
รู้สึกเหมือนอาหารคุณครับคุณมีทำฟาร์มสิครับ คุณมายุ่งอะไรกับผมล่ะครับผมมาหาอาหารเฉยๆ
โอเคได้เลย โอเคครับ
มาฟาร์มเถอะฮะ
ตอนนี้หญ้าผมแถวๆนี้ไม่ค่อยมีเลยนะครับ
ก่อนฮะโอ้ย เฮ้ยคุณผมเจอหมู
เอ่ม ฆ่าเลยครับแล้วก็มาเผานะอย่าเพิ่งกินตอนนั้น
ครับผม ผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Minecraft แล้วครับ รู้สึกเหมือนการนอนครั้งนั้นจะทำให้ผมรู้ทุกอย่างเลย
คุณเป็นอะไรไปเหรอครับ
ป่าไม่มีอะไรหรอกครับ คุณไม่จำเป็นต้องรู้
ก็ดีแล้วครับ ไม่ดอกเมล็ดให้ผมเลยนะ
เฮ้ยผมเจอหมูจากกัน หมูหมูเยอะ ตบเนื้อเยอะมากครับ
สามใช่ไหมครับ
อ่ะ
สามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
สองหรือสามอะ
ผมออกมาหาเมล็ดนี่ไม่ได้สักเมล็ดเลยนะครับทำไมไม่รู้
ผมได้ที่เติมเลยครับแต่ผมทิ้งหมดเลย
อ้าวทิ้งไปไหนครับ
ผมก็ทิ้งนะเพราะผมไม่ได้เป็นหน้าที่ปลูกฟาร์มอะ ไม่ใช่หน้าที่ผมอะ
อ่าได้แล้วครับหนึ่งเม็ด
คุณได้แค่เม็ดเดียวครับผมได้มาสองสามเม็ดแล้ว ผมก็ทิ้งมาหมดเลย ตอนนี้ผมเก็บเสบียงให้ได้มากที่สุดก่อนดีกว่าฮะ ตอนนี้เสบียงเราก็หมดแล้วนะครับ หมดป่าแล้วคุณมด
ครับเดี๋ยวให้เราต้องออกเดินทางไปเนเธอร์นะครับ
ไปทำไมครับ
เพื่อไป เพื่อเพื่อไปตามหา
ตามหาใครฮะ
คุณอยากไปในฝันไหมล่ะครับ
ผมก็ไม่อยากไปเท่าไหร่นะฮะ เพราะมันในฝันมันอันตรายมากฮะ เท่าที่ผมฝันผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะ แต่หลังจากผมผมสลบครั้งนั้นไป รู้สึกเหมือนความรู้เกี่ยวกับที่ผมรู้จักไหมครับ มันค่อยๆกลับคืนมานะครับ
โอเคครับ
มันปะ
ผมได้ไก่มาหนึ่งตัวครับ
คุณได้กับไก่แล้วเหรอครับ
ผม ผมได้เนื้อไก่มาแล้วครับ
อ๋อครับ ถ้าผมได้เนื้อหมูมา อิ่มอร่อยเลยครับ
ผมจะตายแล้ว
คุณกลับมาบ้านแล้วครับ
โอ้เออเออ เออ
ต้องรีบไปพาคุณมดกลับมาบ้าน
เออเออ
คุณไม่พาแล้ว คุณหาทางกลับบ้านมาเองนะครับ
เออ เอออยู่นี่ครับ
เดี๋ยวผมทำฟาร์มเลี้ยงไก่ดีกว่าครับ
โอ้ยผมวิ่งไม่ได้แล้วครับโอ้ย
อดทนอีกแป๊บนึงนะครับ
โอ้ย
มาเร็วฮะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
คุณครับ
เออ
เนื้อครับอยู่อยู่ในเตาเผานะครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
ผมทำฟาร์มเลี้ยงไก่ก่อนนะฮะ
โอเคครับผมผมได้
คุณครับช่วยทำบันไดให้ผมอันนึงได้ไหมครับ
ได้เลยครับ เอิมบ้าแต่ เอิมอาหารอยู่ข้างในกล่องนะครับ
ครับผม เฮ้ยได้ลูกเจี๊ยบสองตัวพอดีเลยครับ ผมได้ละ มันต้องทำละบันดงบันได ช้าเหลือเกินครับคุณ
โอเคครับขอโทษครับอ๋อบันไดแบบนี้เหรอครับ ผมก็นึกว่าบันไดแบบอื่น
<laughs> คุณครับ วันนี้เราจะทำภารกิจ ผมรู้สึกเหมือนผมมึนหัว แต่
คงไม่เป็นไรนะครับ
แต่ผมน่าจะพอสู้ไหวครับ ไม่เป็นไรหรอกฮะ ไปครับ เดี๋ยว รู้สึกเหมือนวันนี้เราน่าจะต้องลงเหมืองนะครับผม
ครับ พูดเหมียงไว้แล้ว
ขุดไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ โอ้ย คุณเช่คุณได้อะไรอ่ะ
ตอนนี้ ผม รู้สึกว่า
Time to my
ผมนั้น เริ่มมีความเห็นแก่ตัวในหัวใจ คุณครับ <coughs> คอแห้งจังวะ แถวนี้ไม่ค่อยมีน้ำให้กินเลยนะ คุณครับคุณขุดยาวไปถึงไหนเนี่ยฮะ เฮ้ยเจอเหล็กครับ เออ คุณมดครับ คุณมดครับ เออคุณมดครับ
ครับโอ้ย โอเคครับ
รู้สึกเหมือนเมื่อกี้รู้สึกเหมือนคุณน่าจะหน้ามืดนะครับ
ครับ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
โอเคฮะแต่
<coughs>
ผมตอนนี้ผมกำลังหาแร่ครับ คุณครับ
ครับ
เราต้องรีบไปนรกนะ
ผมเจอทองนะครับ
เอ่ม
อะไรไม่รู้ครับผมเผลอพิมพ์คำสั่งอะไรไม่รู้ รู้จักคำสั่งไหมครับน่าจะรู้จักมั้ง
ผม
เนี่ยผมมีทอสครับไม่ต้องกลัว ช่วยกันกันขุดต่อเลยครับ เราต้องได้เหล็กครับวันนี้ เพราะว่าเราจะไปขุดทองกันครับ
เออขุดทองเลยเหรอครับ
ครับ
เสียมหักไหมครับ
ไม่ต้องหรอกครับ
<laughs> ครับ โอ้ย ไก่นี่มัน อยู่ดีๆผมก็กลายเป็น ผีเพมา อืมไก่มันยังตัวเล็กอยู่ มันน่าจะยังผสมพันธุ์กันไม่น่าได้
พอจะขึ้นไปได้ ถ้าลงมาแล้วต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับไม่งั้น เวลาขึ้นนี่จะลำบากมากนะครับ
ครับผม
ลำบากนิดหน่อยนะครับทางมันอาจจะแบบ
คุณและผมถามจริงๆอะคุณขุดไปทำไมเยอะแยะฮะ
อ๋อไม่รู้สิครับ ขุดมีเสียงหักเลย
เสียมตอนนี้เสียมคุณยังอยู่หรือเปล่าครับหรือหักไปแล้วฮะ
โยครับโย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 
อยู่ครบสามสิบสองนะครับ
อ้าว คุณเผา iron นี่มัน iron นี่
ครับให้คุณเอาไปขุดทอง
นึกว่าทองนะครับ
คุณเอาไปให้คุณเอาไปขุดทองอะ
สี ครับผมขอสามก้อนแล้วกันนะครับเผื่อผมเจอ diamond นะ
ครับผม
หนึ่งก้อน
หลังจากนั้นผมก็รู้สึก
ใช้โคดีกว่าครับ
ครับครับ
ใช้ไฟฟ้าไป
หลังจากวันนั้น
โอเคใช้โคดีกว่า
ผมก็รู้สึกว่าผมนั้นเริ่มจะ กลับเป็นอย่างเดิมแล้ว
เป็นไรเหรอครับ
ฮ่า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 